พูดคุยกับอาจารย์อนุสรณ์ อุณโณนะครับ ตัวแทนจากกลุ่มเครือข่ายนักวิชาการเพื่อสิทธิมนุษยชน และเป็นคณบดีคณะสังคมวิทยาและมานุษยวิทยาของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ด้วยอาจารย์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณจอม
ขอบพระคุณนะครับ ให้โอกาสพูดคุยอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับยินดีครับ
ครับ อาจารย์ครับ สิ่งที่ได้เสนอให้ทาง เอ่อองค์การองค์การข้าหลวงใหญ่ สิทธิมนุษยชนของสหประชาชาติได้เข้ามาดูแลตรวจสอบเนี่ยเราเราได้เรียกร้องอะไรไปครับ
คือเริ่มต้นสุดเลยก็คือว่าเอ่อเราไปหารือกันถึงสถานการณ์ก่อนนะครับว่าที่ผ่านมานะครับไอ้การละเมิดสิทธิมนุษยชนเราไปถึงสิทธิด้านต่างๆเราไปถึงสิทธิเสรีภาพในการแสดงซึ่งความคิดเห็นนะครับซึ่งก็จะหมายรวมไปถึงในเรื่องของรัฐธรรมนูญแล้วก็ประชามติที่จะตามมานะฮะว่านะครับมันวิกฤตอย่างไรแล้วนะแล้วก็โดยเฉพาะยิ่งช่วงที่ผ่านมาในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยที่มีการจับกุมนะครับคนจำนวนหนึ่งใช่ไหมฮะแล้วก็ถูกดำเนินคดีด้วยมาตราหนึ่งร้อยสิบหกซึ่งมันเกินพิกัดอะไรไปกว่าความผิดและกระทั่งว่าศาลทหารเองก็ไม่ให้อนุญาตไม่ให้ประกันตัว
ครับ ครับ อืม
เหล่านี้ทั้งหมดนะฮะเราก็รู้สึกว่าไอ้ระดับของการละเมิดสิทธิ์ของพลเมืองไทยเนี่ยมันไปสู่ระดับมัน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 ถึงขั้นที่จำเป็นจะต้องขยับอะไรบางอย่างแล้วประกอบกับทาง
ครับ
ยู เอ็น เองในก่อนหน้านี้ก็ได้เจ้าหน้าที่ได้ประสานมาทางเราว่าจะอยากจะหารือกันด้วยไหมอะไรเงี้ยครับเราก็เลยเห็นพ้องกันในกลุ่มของตัวแทนของเครือข่ายนักวิชาการเพื่อสิทธิพลเมืองนะครับว่าเออเราก็จะเข้าพบนะครับซึ่งในการเข้าพบเนี่ยนะฮะทาง
อืม
ยู เอ็น นะครับโดยที่เราไปพบก็คือเป็นตัวแทนของสำนักข้าหลวงใหญ่นะฮะ
อืม
ด้านสิทธิมนุษยชนของสหประชาชาติประจำภาคพื้นเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ
อืม
ซึ่งตอนนี้เป็นรักษาการอยู่นะคุณโรลองแต่ว่าก็ยังไงก็ดีก็คือมีอำนาจเต็มนะครับ
อืม
ก็ทางฝั่งคือหลังจากที่เราเห็นเราเล่าสถานการณ์ทางฝั่ง ยู เอ็น ก็บอกว่าที่ผ่านมาเขาทำอะไรบ้างนะครับก็ คือในแง่หนึ่งในทาง ยู เอ็น นะครับโดยเฉพาะยิ่งหลังจากที่มันเกิดรัฐประหารเป็นต้นมาในทางทางด้านของ ออค่าเนี่ยเรียกสั้นๆแล้วกันเนาะ
ครับครับ
สำนักข้าหลวงใหญ่ผู้รีเออไม่ใช่สำนักข้าหลวงใหญ่สิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติหรือออค่าเนี่ยนะออชาเนี่ยนะครับก็มีความกังวลแล้วก็ติดตามมาโดยลำดับนะครับตั้งแต่ในส่วนของคนที่ถูกคล้ายๆกับจับกุมคุมขังหรือดำเนินคดีอย่างเงี้ยทางฝั่งเขาก็ส่งคนไปสัมภาษณ์พูดคุยด้วยนะครับแล้วก็เอาเคสขึ้นมาเขียนระดับหนึ่งรวมไปถึงว่าที่ผ่านมาก็นะครับได้มีการเจรจานะครับกับเจ้าหน้าที่รัฐโดยเฉพาะยิ่งทหารที่เป็นฝ่ายปฏิบัติระดับปฏิบัติการนะครับว่านะฮะเอ่อเนี่ยเป็นยังไงแล้วก็มันมีคล้ายๆกับว่านะฮะสนธิสัญญาอะไรทั้งหลายแหละที่ทางรัฐบาลไทยก่อนหน้านั้นไปลงสัตยาบันด้วยนะครับซึ่งมันก็ผูกมัดรัฐบาลปัจจุบันถึงแม้ว่าจะเป็นที่มาแบบไม่ชอบก็ตามแต่นะครับ
ครับ ครับ ครับ
สำคัญแต่เพียงว่าในตัวของเจ้าหน้าที่ระดับปฏิบัติการเองเนี่ยก็บอกว่า ทำอะไรไม่ได้มากนัก เนื่องจากว่าได้รับคำสั่งมาก็ต้องปฏิบัติตามไปอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับ เพราะเหตุนี้เนี่ยคือถึงแม้ response จะดีการคุยบรรยากาศจะเป็นการดีนะครับ แต่ว่าเขาก็ทำเจ้าหน้าที่รัฐที่มาคุยเนี่ยซึ่งเป็นระดับปฏิบัติการก็กล่าวว่าทำอะไรไม่ได้มากนักอย่างเป็นต้นนะครับ
ครับ
หลังจากนั้นเราก็หารือกันว่าถ้าเป็นเช่นนั้นเนี่ยนะครับด้วยสถานการณ์ที่มันวิกฤตเช่นนี้เนี่ยเราจะขยับเพดานขึ้นไปยังไงนะครับเพราะฉะนั้นทางสิ่งที่ทาง
อืม
ยู เอ็น ที่คุยกันเมื่อวานก็คือว่าจะยกระดับนะครับนะการพูดคุยหรือว่าสื่อสารกับรัฐบาลเนี่ยให้มันสูงขึ้น
อืม
นะครับ ซึ่งก็ทำในสองส่วนด้วยกันนะครับ ส่วนที่หนึ่งก็คือว่าในเชิงกลไกของ ยู เอ็น เองเนี่ยนะฮะคือปัจจุบันนี้ประเด็นการละเมิดสิทธิ์เนี่ยมันเป็นปัญหาเฉพาะของประเทศไทยนะครับแต่เขาจะยกระดับของประเด็นปัญหาตรงนี้นะครับขึ้นไปสู่คล้ายๆกับว่าประเด็นนะฮะของระดับของ
ครับ
ยู เอ็น ที่เป็นเจนีวาเลยนะก็คือของออกชาที่เจนีวาครับไม่ใช่เป็นคือไม่ใช่เป็น
อืม
issue ที่ทำงานเฉพาะหรือว่าคนที่อยู่ในประเทศไทยทำงานละแต่เป็น issue ที่ออชาที่ระดับเจนีวาลงมาทำงานด้วยตัวของเขาเองครับ
อืม อืม
ด้วยความเชื่อว่าเมื่อมันประเด็นปัญหามันถูกยกระดับไปสู่การพิจารณาหรือว่าเป็น concern ของออชาที่เจนีวาแล้วเนี่ยมันก็จะสามารถเพิ่มแรงกดดันนะครับให้นะฮะตัวของรัฐบาลไทยในปัจจุบันนะครับต้องปฏิบัติตามในสิ่งที่นะครับได้ลงสัตยาบันรับรองเอาไว้นะครับซึ่งอันนี้ต่อไปข้างหน้าใกล้ๆนี้มันก็จะมีการประชุมบางอย่างนะครับผมก็จำชื่อตัวย่อไม่ได้นะฮะก็จะเพราะ
อืม ครับ
ยู เอ็น ก็จะมีเยอะซึ่งฝ่ายไทยจะต้องเข้าร่วมด้วยนะครับก็จะใช้โอกาสอย่างนี้นะครับในการที่จะเพิ่มแรงกดดันเข้าไปนะครับว่าถ้าเกิดว่ามันถึงระดับของออชาที่เป็นเจนีวาละแล้วตัวแทนฝั่งไทยต้องเข้าร่วมประชุมที่จะถึงในไม่ช้านี่นะฮะคุณก็ต้องแบบรับเอาในส่วนตรงนี้เข้าไปด้วยในการบังคับใช้ตรงนี้เข้าไปรวมไปถึงว่าตัวของไทยเองก็อยากจะได้เจ้าเก้าอี้ใช่ไหมที่เป็นแบบอะไรของมนตรีความมั่นคงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็มีหลายๆเรื่องอยู่นะที่เขาจะสามารถกดดันได้ก็โดยอาศัยการที่หยิบยกประเด็นนี้เข้าไปให้เป็นคล้ายๆกับนะหัวข้อหลักที่ตัวของ
อืม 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 ใช่ครับ
ยู เอ็น ระดับเจนีวาเป็นคนนะฮะดำเนินการไม่ใช่แค่ระดับไทยนั่นที่หนึ่งก็คือในฝ้าของจะทำยังไงให้
ครับ
ปัญหามันแบบนะถูกยกระดับขึ้นไปแล้วก็แล้วก็เพิ่มแรงกดดันมากขึ้นอันที่สองก็คือว่าตั้งแต่ที่ผ่านมามันเป็นการพูดคุยระหว่าง
อืม
ยู เอ็น กับเจ้าหน้าที่ระดับปฏิบัติการนะครับสิ่งที่จะทำต่อก็คือว่านะฮะจะคล้ายๆกับ
ครับ
ทำสองส่วนด้วยกันในส่วนของการเจรจาคือหนึ่งก็คือเพิ่มนะฮะระดับนะฮะเพดานของการคุยก็คือเจ้าหน้าที่เนี่ยจะไม่ไม่เอาระดับปฏิบัติการแล้วเราจะเอาไอ้ที่เป็นระดับของที่ปรึกษานะฮะ
อืม
ของรัฐมนตรีทั้งหลายแหล่หรือแม้กระทั่งว่า บุคคลที่อยู่ในคสชในรัฐบาลที่ไปออกสื่ออย่างเงี้ยเช่นอาจจะเป็นคุณสรรเสริญคุณวินไทยหรือใครก็ตามแต่ครับซึ่งมีขึ้นมาอีกระดับหนึ่งครับและพร้อมกันนั้นเนี่ยก็เป็นการคุยไม่ใช่แค่ ยู เอ็น กับเจ้าหน้าที่รัฐแต่ก็จะมีนะตัวแทนของ เครือข่ายนักวิชาการเพื่อสิทธิพลเมืองเนี่ยเข้าไปร่วมในการหารือแลกเปลี่ยนด้วยนะครับก็อย่างที่คุณจอมได้เกริ่นเอาไว้ก่อนหน้านั้นเนี่ยนะครับทางฝั่งของประชาชน
ครับ
หรือซึ่งหมายรวมถึงนักวิชาการด้วยเนี่ยไม่ได้มีโอกาสนะครับที่จะเข้าไปคล้ายๆกับปะพูดคุยในกำหนดรูปแบบแล้วก็หัวข้อในการคุยนะด้วยตัวของเราเอง
อืม
สิ่งที่เกิดขึ้นที่ผ่านมาคือว่าประชาชนแล้วก็นักวิชาการก็ถูกเรียกตัวใช่ไหมฮะเข้าไปปรับทัศนคติหรืออะไรก็ตามให้ข้อมูลอะไรเงี้ยในค่ายทหารนะครับ
อืมครับ
ซึ่งมันเป็นคล้ายๆกับการสื่อสารทางเดียวแล้วก็ถูกเรียกไปเราก็อยากจะเปิดคล้ายๆกับเวทีนะฮะที่แบบแต่ละฝ่ายได้มาแลกเปลี่ยนพูดคุยกันบนพื้นฐานของข้อมูลข้อเท็จจริงและด้วยเหตุด้วยผลที่เสมอหน้ากันซึ่งเราเชื่อว่านะครับมันจะเป็นแนวทางในการที่จะช่วยคลี่คลายปัญหาที่ประเทศกำลังประสบอยู่ในตอนนี้นะได้ดีกว่าสิ่งที่มาตรการทั้งหลายแหละที่รัฐบาลกำลังทำอยู่ในปัจจุบัน
อืม อืมครับอย่างอย่างวันที่ห้าที่ผ่านมาหมายถึงว่าตัวแทนที่มีการคุยกันมีตัวแทนจากรัฐบาลแล้วก็ทาง ยู เอ็น แล้วก็ทาง
ไม่มีครับ
ฮะ
ไม่มีฮะ
ไม่มีทางรัฐบาล
ยังไม่มีอะไรคือในอนาคตที่เรากำหนดไว้ไงฮะว่านั่นก็คือเป็นแบบว่า
อ๋อฮะ คือนี่แนวทางอืม
ครับเป็นแนวทางที่เราจะทำต่อครับคือเรามีคล้ายๆแนวทางสองแนวทางใหญ่ๆร่วมกันนะครับ
ครับ ครับนั่นหมายถึงว่าต้องการให้ ยู เอ็น เป็นตัวประสานเป็นตัวกลางในการที่จะคุยหรือฮะหรือยังไง
ใช่ครับให้ ยู เอ็น เขาเป็นแค่ตัวกลางในการเปิดให้มีเวทีในการแลกเปลี่ยนพูดคุยกันนะฮะระหว่างนะครับภาคส่วนต่างๆซึ่งในชั้นแรกอาจจะเป็นในส่วนของนักวิชาการนะครับแล้วก็หารือกับนะฮะในส่วนของเจ้าหน้าที่รัฐซึ่งประเด็นก็อาจจะเป็นอาจจะจำกัดในก่อนในแง่ของเช่น
อืม อืม
academic freedom เนี่ยเสรีภาพทางวิชาการแต่อย่างไรเราก็คงขยับมันไปสู่ freedom of expression ด้วยอะไรทำนองนี้ครับ
อืม
แต่ว่าก็จะค่อยๆขยับไปแต่อาจจะแบบคล้ายกับว่านำร่องด้วยการคุยกับในส่วนของนักวิชาการก่อนเนื่องจากว่าที่ผ่านมาใช่ไหมฮะก็เราจะเห็นได้ว่ากลุ่มพลังทางสังคมต่างๆเองในปัจจุบันมันก็นะฮะ
ครับ อืม
อ่อนแรงไปเต็มทนแล้วใช่ไหมฮะแล้วก็มีเงื่อนไขอะไรเต็มไปหมดเลยที่นะครับทำให้พวกคนกลุ่มนั้นไม่สามารถจะเคลื่อนไหวหรือแสดงความคิดเห็นได้มันก็จะมีคล้ายๆเฉพาะพวกกลุ่มนักวิชาการนะที่สามารถที่จะจัดเวทีแสดงความคิดเห็นอะไรก็ว่าไปนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยคิดว่าเออน่าจะเป็นคล้ายๆกับไอ้การนำร่องนะครับสักอันหนึ่ง
ใช่ครับ ครับ ครับอาจารย์ถ้าการที่จะให้สำนักงานข้าหลวงใหญ่ ด้านสิทธิมนุษยชนของสหประชาชาติที่เจนีวาลงมาดูแลด้วยตัวเองเลยเนี่ยอันนี้มันมีผลและมีความสำคัญอย่างไรฮะถือถือเป็นครั้งครั้งแรกไหมครับที่ที่ต้องให้ทาง
ครับ มีความสำคัญกับ ใช่ เป็นครั้งแรกอะฮะคือเดิมทีเนี่ยคล้ายๆกับว่าแต่ละแห่งใช่ไหมครับก็มีบางแต่ละแห่งแต่ละประเทศก็จะมีสำนักงานของตัวเองใช่ไหมครับแล้วก็ดูแลประเด็นปัญหาของตัวเองไปแล้วก็คลี่คลายภายใต้กลไกหรือว่าอำนาจที่มีอยู่ในตอนนั้นนะครับแต่เข้าใจว่าเมื่อยกระดับขึ้นไปเป็น
สำนักงานเจนีวา อืม ใช่ อืม อืม
major concern ของ ยู เอ็น ตัวนี้ที่เจนีวาแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นว่ากลไกหรือว่าช่องทางในการที่จะเข้าไปกำกับเนี่ยมันก็จะมากขึ้นยกตัวอย่างเช่นใช่ไหมฮะที่มีการประชุมใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะครับถ้าเกิดว่าเป็นคล้ายๆกับตัวแทนระดับประเทศมันก็ไม่สามารถจะส่งแรงกดดันลงไปสู่ตัวแทนของประเทศไทยที่เข้าร่วมประชุมได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นคล้ายๆกับเป็น
อืม
issue ที่ทางทาง ยู เอ็น ระดับเจนีวาเองเขาแบบนะ concern หรือว่าแบบดูแลอยู่นะครับมันก็จะสามารถจะผลักดันลงไปในทันทีได้เลย
ครับ อืมอันนี้เป็นข้อสรุปแล้วเหรอฮะอาจารย์ว่าจะ
ครับครับวันนี้เป็นข้อข้อข้อสรุปร่วมกันนะครับที่เราคุยกับนะครับตัวแทนของตัวแทนภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ของออชาที่
อ๋อฮะ อืม
ตอนนี้อยู่ที่ประเทศไทยครับ
อืมอืมครับอาจารย์ครับแต่ว่าสิ่งที่ทางคสชหรือว่าทางรัฐบาลไทยยืนยันอยู่ตลอดเวลานะแล้วก็พูดอยู่เสมอก็คือว่าสถานการณ์ทางการเมืองของไทยนั้นอยู่ในภาวะที่ไม่ปกติเป็นภาวะพิเศษซึ่งนั่นหมายความว่า สัตยาบันหรือว่าสิ่งที่ไทยได้ลงนามไปแล้วก่อนหน้านี้ในรัฐบาลปกติกับ ยู เอ็น เนี่ย ทางรัฐบาลคสชดูประหนึ่งว่าไม่ไม่เกิดผลในทางปฏิบัติเพราะว่ารัฐบาลกำลังปกครองด้วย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 การเมืองในในภาวะไม่ปกติ อันนั้นมันมันมันมีความสำคัญไหมฮะหรือสัตยาบันต่างๆที่เราลงไว้ก่อนก่อนหน้านี้เนี่ยยังคงมีผลอยู่ไหมครับในในส่วนของไทยกับ ยู เอ็น หรือไทยกับนานาชาติ
ผมว่าที่สุดแล้วเราคงไม่สามารถที่จะปิดกั้นการสื่อสารนะแล้วก็มีความสัมพันธ์ด้วยกับองค์กรระหว่างประเทศหรือว่านะองค์กรโลกบาลข้ามชาติจำพวก เอ็ม จี เจิมอย่างเช่น ยู เอ็น ได้ครับ
อืม
คือที่ผ่านมาเนี่ยตอนที่คุยระดับปฏิบัติการนะครับส่วนหนึ่งนอกเหนือไปจากที่จะบอกว่าเป็นออเดอร์ที่มาแล้วทำอะไรไม่ได้ข้อก็คือจะแจ้งว่าคล้ายๆกับมันเป็น
ครับ
special situation นะฮะเป็นเป็นสถานการณ์พิเศษ
อืม ใช่ครับ
เป็นเหตุให้นะครับรัฐไทยรัฐบาลเนี่ยนะหน่วยงานรัฐไม่สามารถที่จะดำเนินการตามเอ สนธิสัญญาหรืออะไรก็ตามแต่ที่เคยไปร่วมลงนามกับ ยู เอ็น ได้อย่างนี้เป็นต้นแต่ผมคิดว่า
อืม
คืออันนี้เป็นระดับตรงนี้แต่ว่าถ้าเกิดว่าวันที่คุณต้องเดินทางออกไปนอกประเทศนะครับ
อืม
แล้วเข้าไปร่วมประชุมใหญ่ๆอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
อืม
มันก็จะเป็นคำถามและแรงกดดันที่ส่งกลับมายังคนที่เป็นตัวแทนประเทศไทยที่เข้าไปนั่งตอนนั้นนะฮะนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยมันจะทำให้เขาจำเป็นจะต้องตอบมากขึ้นนะครับ
ครับ
มันไม่ใช่แบบว่าเออนะฮะบ่ายเบี่ยงแบบขอไปทีเมื่อเจอระดับปฏิบัติการแต่เมื่อคืนเป็นระดับของเป็นตัวแทนระดับประเทศของประเทศตัวไปนั่งอยู่ตรงโต๊ะตรงนั้นแล้วเนี่ยนะฮะในเวทีเช่นนั้นแล้วเนี่ยนะครับก็ก็บีบบังคับเขาโดยไกลๆหรือปริยายให้คุณจะต้องทำอะไรบางอย่างนอกเหนือไปจากการแบบนะฮะแบบตอบแบบขอไปทีอะไรเงี้ยสถานการณ์พิเศษเรารอจัดการบ้านเราเสร็จก่อนหรือแม้กระทั่งการอ้างว่าตัวเองไม่ได้ละเมิดสิทธิ์ใครแต่ถ้าเกิดว่าไปคุยกันตัวเองจริงๆถ้าเกิดเราสามารถจะหยิบยกเอาหลักฐานหรือเหตุการณ์ปรากฏการณ์ที่มันเกิดขึ้นจริงนะครับมายืนยันได้ก็คงไม่สามารถที่จะคล้ายๆกับว่าพูดแบบนะแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนซึ่งมันไม่ถูกคล้ายๆกับว่านะฮะตรวจสอบหรือว่าควบคุมในเชิงของข้อมูลหรือข้อเท็จจริงแต่อย่างใดครับ
อืม อืม อืมครับอาจารย์อย่างที่ผ่านมาเนี่ยก็จะเห็นว่าเจ้าหน้าที่ของ ยู เอ็น ก็ได้เข้าไปสังเกตการณ์ในสถานการณ์หลายๆสถานการณ์นะฮะที่ประชาชนไทยถูกละเมิดสิทธิมนุษยชนโดยรัฐบาลคสชเนี่ย แล้วก็ข้อมูลต่างๆเนี่ยก็น่าจะเป็นสิ่งที่รับรู้กันโดยทั่วไปในส่วนของ ยู เอ็น อยู่แล้วนะฮะแล้วก็เชื่อว่าในในส่วนของเจนีวาเองก็มีข้อมูลเกือบจะเรียกว่าครอบคลุมรอบด้านอยู่เหมือนกันแต่ว่าสิ่งที่ ยู เอ็น ยังทำอะไรไม่ได้มากในเวลานี้มันมันอยู่ตรงไหนครับอาจารย์
ก็ส่วนหนึ่งก็มาจากตรงนี้ฮะก็คือตัวของรัฐบาลของเราเองใช่ไหมครับพอในระดับประเทศเนี่ยนะฮะก็นะครับเนื่องจากไม่ต้องรับผิดกับอะไรทั้งสิ้นไม่ต้องแบบนะฮะมาชี้แจงอะไรเนื่องจากว่าภายใต้กฎหมายพิเศษเนี่ยก็ทำให้เขาแบบนะฮะมีคล้ายๆกับว่าความเป็นเอกเทศแล้วก็ไม่ต้องสนใจแต่สิ่งนี้สักเท่าไหร่
ครับ
แต่สิ่งที่ ยู เอ็น กำลังทำตอนนี้คือว่านะฮะโดยเฉพาะยิ่งเจ้าหน้าที่ที่ดูแลเรื่องสิทธิมนุษยชนนะครับของ ยู เอ็น ประจำประเทศไทยเนี่ยก็ทำการรวบรวมข้อมูลให้เป็นระบบครับเมื่อถึงเวลาหนึ่งว่ามีช่องทางและโอกาสที่เหมาะสมมันก็จะถูกนะฮะนำมาใช้เพียงว่าตอนนี้เนี่ยโอกาสในประเทศยังไม่เอื้ออำนวยเพราะฉะนั้นจะทำยังไงก็คือว่ามันก็ต้องอาศัยเวทีที่เวลามันจัดระดับประเทศระดับนานาชาตินะครับที่เป็นเวทีใหญ่ๆเนี่ยนะครับแล้วก็อาศัยช่องทางตรงนั้นเอาข้อมูลที่กำลังทำเก็บรวบรวมบันทึกแล้วก็จัดให้มันเป็นระบบระเบียบในตอนนี้ครับเข้าไปใช้
อืม อืม
นะครับ
ครับ เพราะงั้นก็คงจะรอดูผลว่าจะเป็นอย่างไรนะ แต่ว่า ได้ครับ ทาง ยู เอ็น เองได้ได้เคยคุยกับรัฐบาลตรงๆไหมครับ หมายถึงว่าคุยกับทางพลเอกประยุทธ์หรือแม้แต่คุยกับทางรัฐบาลคสชอะไรต่างๆเหล่านี้ว่า จะต้องลดลงหรือว่าจะต้องลดดีกรีการละเมิดสิทธิมนุษยชนลงเพราะมันจะมีปัญหาอะไรต่างๆนี่เคยเคยมีไหมฮะหรือว่า
เท่าที่หารือกันเมื่อวานนะครับก็คือถ้าเกิดในส่วนของฝ่ายปฏิบัติการเจ้าหน้าที่รัฐที่เกี่ยวกับเรื่องนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้คุย
ครับ อืม
ในระดับของนะฮะรัฐมนตรีหรือว่าแบบคนที่ดูแลเนี่ยระดับนโยบายครับยังไม่ได้คุย
ครับ
ส่วนหนึ่งนี่ที่เขาทำก็คือที่ต่อเนื่องมาโดยลำดับก็คือคนคอยคุณในส่วนของกระทรวงการต่างประเทศ
อืม
ก็เป็นเจ้าหน้าที่หรือข้าราชการที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยแต่เนื่องจากว่านะครับไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันสัมพันธ์กับอำนาจหน้าที่บทบาทของกระทรวงต่างประเทศน้อยมากนะที่มันเกิดขึ้นในประเทศไทยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันแทบจะนะครับขยับอะไรไม่ค่อยได้ในส่วนนั้นนะครับ
ครับ
แต่ว่าทีนี้ถ้าถามว่าในส่วนของพลเอกประยุทธ์หรือว่ากระทั่งรัฐมนตรีคุณประวิตรหรือใครก็ตามที่เกี่ยวข้องนะครับก็ยังไม่ได้ทำเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เรายังจะทำต่อไปก็คืออย่างที่ว่าก็คือว่าคุยกับในส่วนที่เป็นที่ปรึกษาก่อนนะครับเพราะเราเชื่อว่าที่ปรึกษาเนี่ยส่วนหนึ่งก็น่าจะเป็นนักวิชาการหรือว่าคนทำงานทางด้านนะฮะวิชาการที่นะครับมีความเคารพในข้อเท็จจริงข้อมูลเหตุผลตรรกะอะไรอย่างนี้เป็นต้นซึ่งเราคิดว่าน่าจะเป็นช่องทางหรือว่าเป็น
อืม อืม
entry point ที่เราจะนำไปสู่การคุยกับนะฮะคุณประยุทธ์หรือคุณประวิตรในระยะยาวครับ
อืมอืมครับ นักวิชาการก็ยังคงไม่ได้ออกมาเคลื่อนไหวสักเท่าไหร่ การที่ออกมาเคลื่อนไหวในลักษณะนี้ซึ่งซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยจะเห็นว่านักวิชาการก็จะจะอาจจะมีการส่งเสียงบ้างมีวิพากษ์วิจารณ์บ้างแต่การรวมกลุ่มการออกมาขับเคลื่อนอย่างเป็นรูปธรรมแบบนี้เนี่ย มันไม่ไม่ไม่มี ทีนี้การตัดสินใจออกมาแบบนี้เนี่ย
คือ
มันเป็นเพราะอะไรฮะทำไมถึงต้องต้องออกมารุกในเวลานี้หรืออย่างไรทั้งๆที่ก่อนหน้านี้อาจจะอาจจะเงียบไปหน่อยครับ
คือคือจริงๆแล้วที่ผ่าน ครับ ครับคือที่ผ่านมาจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะเราก็วางแนวทางในการเคลื่อนไหวหรือว่าเกณฑ์สัมพันธ์กับไอ้ปัญหานี้นะฮะ
ครับ
ในหลายลักษณะด้วยกันมาโดยลำดับแต่บางครั้งเนี่ยมันคล้ายๆกับคือหนึ่งในแง่หนึ่งก็คือนักวิชาการเนี่ยนะเราไม่ได้เป็นองค์กรเคลื่อนไหวในตัวเองครับเป็นการรวมกลุ่มกันของนักวิชาการซึ่งนะฮะภาระงานในในในที่ยังมีอยู่ที่ทั้งการสอนและทำวิจัยเนี่ยมันก็กินไปมากแล้วครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะมันก็เลยจำกัดจำเขี่ยมากๆประกอบกับสถานการณ์เฉพาะหน้ามันค่อนข้างจะเยอะที่ผ่านมาเช่นในช่วงนักศึกษาเคลื่อนไหวนะฮะเราก็ต้องไปนะครับปล่อยเรียกร้องให้ปล่อยตัวนะครับแล้วก็มีทำแถลงการออกมาอย่างนี้เป็นต้นกับอีกการหนึ่งที่เราทำแล้วก็มันคล้ายๆกับตรงกับทักษะแล้วก็บทบาทที่เราควรจะทำก็คือการจัดเวทีทางวิชาการใช่ไหมฮะ
อืม อืม ใช่ครับ ใช่ครับ
ซึ่งจะเห็นได้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราให้ความน้ำหนักกับการจัดเวทีทางวิชาการค่อนข้างจะเยอะนะครับก็คือเวลามีประเด็นปัญหาอะไรขึ้นมานะครับแล้วก็นะฮะ ชี้แจงให้สาธารณะทราบทั้งในเรื่องของข้อมูลความคิดเห็นนะครับเพื่อให้สาธารณะมีโอกาสในการตัดสินใจอย่างรอบด้านมากที่สุดไม่ว่าจะเป็นเรื่องประเด็นรัฐธรรมนูญเรื่องอะไรก็ตามแต่ที่เราจัดมาโดยลำดับก็จัดมาค่อนข้างจะเยอะ
อืม
ไอ้แต่การช่องทางในการเคลื่อนไหวโดยผ่านเอ่อกลไกระหว่างประเทศจำพวก ยู เอ็น หรืออะไรก็ตามเนี่ยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่พวกเราก็คิดมาเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับโอกาสมันยังไม่สบนะยังไม่เอื้ออำนวยแล้วเราก็อย่างที่ว่าคือกำลัง
อืม
เราก็มีจำกัดนะครับเวลาเราก็มีจำกัดจนกระทั่งว่าเราได้รับการประสานนะครับจากเจ้าหน้าที่
ครับ
ยู เอ็น ที่ทำงานด้านนี้ครับว่าสนใจที่จะหารือกันในทางแก้ไขปัญหาหรือไม่เราก็เห็นว่ามันสอดคล้องกับแนวทางที่เราวางเอาไว้นะครับแล้วเออก็ดีนะโดยที่เราไม่ต้องไป
อืมครับ
initiate ก่อนแล้วก็เข้ามาแล้วก็
ครับ
มันก็เลยตอบรับได้ง่ายเราก็เลยไปกันหลายคนนะครับแล้วก็มัน
อืม ครับ
ได้ประกอบกับสถานการณ์ตอนนี้มันก็คือจริงๆมันก็รุนแรงมาอย่างต่อเนื่องครับแต่ล่าสุดมันก็รุนแรงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วก็โดยเฉพาะยิ่งคือว่ามันบวกเข้าไปนอกเหนือไปจากการเห็นต่างจากคสช.ที่ขึ้นมาจากรัฐประหารแล้วเนี่ยนะครับอีกข้อตอนนี้ที่มันเพิ่มขึ้นมาคือในเรื่องของประชามติถูกไหมครับ
ใช่ครับ อืม
ซึ่งการทำประชามติในพรบที่ออกมาก็ดีหรือว่าการให้สัมภาษณ์ก็ดีเนี่ยเหล่านี้เนี่ยมันเพิ่มนะครับ
อืม
จำนวนนะฮะแล้วก็ระดับความเข้มข้นของการริดรอนสิทธิเสรีภาพในการแสดงออกซึ่งความคิดเห็นของผู้คนมากขึ้นเรื่อยๆคือเดิมที่ก่อนหน้านั้นใช่ไหมฮะมันอาจจะเป็นความขุ่นเคืองเกี่ยวกับรัฐประหารใช่ไหมครับไม่ยอมรับอำนาจหน้าที่ของรัฐประหารก็ว่าไปแต่ตอนนี้มันมี
ครับ
issue ใหม่เพิ่มเข้ามาแล้วมันก็พอ issue เพิ่มใหม่เข้ามาเนี่ยมันก็ยิ่งไปทำให้ระดับแล้วก็ประเภทนะฮะของการละเมิดสิทธิ์เนี่ยมันเข้มข้นรุนแรงกว้างขวางยิ่งขึ้นกว่าเดิมเข้าไปอีกเราก็คิดว่ามันก็ประจวบกับเนี่ยแล้วรัฐบาลสารเข้ามาก็น่าจะแบบผลักดันเรื่องนี้อย่างเป็นคล้ายๆกับ
ใช่ครับ อืม
เป็นขบวนแล้วก็อย่างหนักแน่นนะครับ
ครับ อืมจริงๆการการละเมิดเรื่องของเสรีภาพในการวิพากษ์วิจารณ์ในการพูดในการวิเคราะห์อะไรต่างๆเนี่ยมันก็เป็นผลกระทบกับนักวิชาการอาจารย์มหาวิทยาลัยอย่างชัดเจนอยู่แล้วนะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ที่เนี่ยการออกมาในลักษณะนี้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจแต่ว่าสิ่งที่ทางคสชพยายามที่จะสร้างให้ประชาชนมีความกลัว มีความอะไรต่างๆด้วยการใช้กฎหมายที่รุนแรงเนี่ย บรรยากาศแบบนี้ความกลัวแบบนี้ไม่ได้ส่งผลต่ออาจารย์หรือนักวิชาการใช่ไหมครับว่า ว่าจะถูกทางคสชดำเนินคดีหรือกลุ่มประชาชนบางกลุ่มอาจจะออกมา แจ้งข้อหาปลุกปั่นยุยงอะไรต่างๆเหล่านี้ ไม่ไม่ได้มีผลกับกลุ่มนักวิชาการใช่ไหมฮะ
ครับอันที่ ครับครับก็คือหนึ่งก็คือว่าถ้าเกิดในแง่ของการปลูกปั่นยุยงเราก็คงไม่กังวลในเรื่องแบบนั้นเพราะว่าสิ่งที่เราทำนะฮะมันเป็นไปตาม
ครับ
คล้ายๆกับครรลองของนะฮะสังคมอารยะนะฮะประชาธิปไตยนะทุกคนมีสิทธิ์มีเสียงแสดงออกในช่องทางที่นะฮะสันตินะครับแล้วก็แบบในช่องทางนี้ก็ไม่ได้แบบแปลกแหวกแนวอะไรนะอาจจะแบบไปกระแทกใจของคนกลุ่มที่อาจจะแบบนะเห็นว่าเราไม่รักชาติบ้านเมืองอะไรอันนั้นเป็นเป็นปลีกย่อยมากแต่ผมคิดว่าที่สำคัญกว่าคือว่าทำการบรรยากาศความหวาดกลัวที่มันถูกขีดเขียนขึ้นมานะครับมันคล้ายๆกับว่าทำให้กลุ่มคนตัวเล็กตัวน้อยหรือว่ากลุ่มคนทางสังคมต่างๆเนี่ยที่นะครับแต่อยากจะถามจ้างเซ็นกันเนี่ยมันไม่มีภูมิคุ้มกันเราไม่สามารถจะลุกขึ้นมาได้นะครับเพราะมันจึงเหลือคล้ายๆกับเฉพาะในส่วนของนักวิชาการนะครับถึงแม้เราจะไม่มีอำนาจบทหน้าที่ตามกฎหมายอะไรก็ว่าไปแต่ในแง่ของการศึกสังคมไทยมันมีความจำเพาะหนึ่งก็คือว่านักวิชาการตัวของมันเองเนี่ยไม่ว่าจะถูกหรือผิดอาจจะแบบอภิปรายกันได้แต่มันกลายเป็นสถาบันทางสังคมประเภทหนึ่งนะครับที่มีบทบาทหน้าที่ที่ค่อนข้างจะชัดเจนแล้วก็มันมีคล้ายๆกับภูมิคุ้มกัน
ครับ ครับ อืมครับ อืม ครับ ครับ
มันมีอะไรที่ยองอย่างที่มันปกปักปกป้องเอาไว้อะฮะซึ่งมันจะต่างไปจากกลุ่มคนอื่นๆนะครับซึ่งเขาจะไม่สามารถจะทำได้ลุกขึ้นมาก็โดนตำรวจจับโดยง่ายลุกขึ้นมาก็โดนทหารใส่โดยง่ายแต่ว่าในแง่ของนักวิชาการเนี่ยนะครับมันเป็นคล้ายๆกับมันมีความเป็นสถาบันทางสังคมที่คอยคล้ายๆกับว่าปกป้องคุ้มครองอยู่ระดับหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่า
อืม ใช่
ท่ามกลางความหวาดกลัวที่ตอนนี้มันแผ่ปกคลุมสังคมไปทั่วเนี่ยนะฮะและผมคิดว่ามันจำเป็นจะต้องแบบนะมีนะครับกลุ่มบุคคลนะฮะที่อย่างน้อยที่สุดก็นะครับมีภูมิคุ้มกันระดับหนึ่งลุกขึ้นมาแล้วผมคิดว่านักวิชาการก็ไม่สามารถจะปฏิเสธตรงนั้นได้กับอันที่สองก็คือว่านอกเหนือไปจากไอ้บทบาททางทางนั้นแล้วเนี่ยไอ้การเกาะหรือว่ารวมตัวเป็นเครือข่ายของนักวิชาการเพื่อสิทธิพลเมืองซึ่งเราดำเนินกิจกรรมมาก็ปีกว่าๆนี่นะฮะมันก็เลยทำให้คล้ายๆการเคลื่อนไหวมันมีลักษณะเป็นขบวนเป็นความร่วมมือเป็นเครือข่ายเพิ่มเติมกันไปมากขึ้นนอกเหนือไปจากสถานะปกติที่นักวิชาการโดยทั่วไปก็มีอยู่แล้วที่รับการปกป้องระดับหนึ่งซึ่งผมคิดว่านะครับสองส่วนประกอบก็ด้วยกันคือสถานะทางสังคมซึ่งมีอยู่ก่อนหน้ากับการรวมตัวกันเป็นกลุ่มก้อนเป็นเครือข่ายที่เข้มแข็งนะครับแล้วก็ค่อนข้างจะกว้างขวางเช่นนี้นะครับก็นะฮะก็คล้ายๆกับว่าเปิดโอกาสนะครับให้นักวิชาการนะฮะได้มานะฮะแสดงความคิดเห็นที่เราคิดว่านะครับน่าจะเป็นประโยชน์กับบ้านเมืองน่าจะเป็นประโยชน์กับการช่วยคลี่คลายปัญหานะความขัดแย้งนะฮะหรือสภาวะการที่มันนะครับอึมครึมอยู่ตอนนี้ได้ได้ดีกว่า
อืม อืม
วิธีการหรือมาตรการซึ่งทางรัฐกำลังใช้อยู่ตอนนี้ครับ
ครับครับไม่กลัวว่าพลเอกประยุทธ์จะออกมากล่าวหาว่า ได้ สร้างสิ่งที่มันเป็นภัยต่อความมั่นคงของชาติเหรอฮะเพราะว่าลักษณะแบบนี้ทางคสชก็ออกมาพูดหลายครั้งการที่เอาเอ่อ นานาชาติเข้ามาตรวจสอบหรือทำอะไรต่อประเทศไทยเนี่ยก็เป็นการชักศึกเข้าบ้านเพราะงั้นก็เป็นภัยต่อความมั่นคงอย่างหนึ่งเหมือนกันอันนี้กลัวกันไหมฮะอาจารย์
อืม อ่ะคือคงไม่กลัวตรงในส่วนนั้นนะฮะในการกล่าวหาแต่ว่าข้อกล่าวหาเช่นนี้นะครับมันก็ฟังไม่ขึ้นนะครับเพราะ
ครับ อืม
เหตุที่ว่าไอ้สิ่งที่ทำเนี่ยมันเป็นสิ่งที่คุณเอาตัวเองไปผูกกับองค์กรระหว่างประเทศนี้มาหลายสิบปีแล้วครับแล้วสิ่งที่เราทำเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติเป็นขั้นตอนทั่วไปอะฮะมันไม่ได้เป็นการเข้ามาแทรกแซงหรืออะไรนะครับเพราะเหตุนี้มันจึงฟังไม่ขึ้นนะ
อืม
คือคือในแง่ของความเป็นเหตุเป็นผลนะฮะแล้วก็โดยวิญญูชนโดยทั่วไปมันฟังไม่ขึ้นอาจจะใช้ได้เฉพาะกลุ่มที่คล้ายๆกับล้าหลังหรือว่ามีความบ้าคลั่งอะไรจำนวนหนึ่งแต่ผมคิดว่าถ้าเกิดระยะยาวแล้วนะครับมันคงไม่สามารถจะผลักไปได้ไกลไปกว่านั้นนะครับ
อืม อืม อืมอาจารย์ทำไมถึงกลุ่มนักวิชาการถึงไม่เดินเข้าไปหาแล้วก็คุยกับพลเอกประยุทธ์ตรงๆเลยว่า มันเกิดอะไรขึ้นคิดอย่างไรหรือการละเมิดสิทธิมนุษยชนหลักต่างที่ที่เกิดขึ้นกับประชาชนไทยเนี่ยมันมันจะส่งผลเสียหายต่อประเทศในอนาคตและปัจจุบันอย่างไรเราไม่เดินไปหาแล้วก็คุยกับเขาตรงๆเหรอฮะ
คือเราเคยคุยกันแล้วก่อนหน้านั้นเราเคยทำครั้งหนึ่งครับถ้าเกิดคุณจำจำไม่ผิดนั้นหลาย
อ่าฮะ ครับ
หลายเดือนมาแล้วนะฮะเราไปยื่นจดหมายนะครับร้องเรียนไปถึงพลประยุทธ์โดยตรงไปขอเข้าพบอะไรเงี้ยก็ว่าไปแล้วก็เงียบไป
อืมอ่าฮะครับ อืม
คือเขาคงไม่ให้เราพวกเราเข้าพบหรอกฮะแต่ล่าสุดแล้วตอนนั้นถึงก็คือเราทำตามขั้นตอนนะที่จะขอเข้าพบอย่างเงี้ยแต่ก็นะครับก็เงียบหายไปเรื่องแล้วก็ถึงแม้เราจะเดินเข้าไปเพื่อจะขอเข้าเราก็คงไม่สามารถจะทำได้แล้วผมคิดว่าทำเช่นนั้นเนี่ยมันก็คล้ายๆกับมันคงเป็นข่าวแต่มันก็คงไม่นำไปสู่การแก้อะไรเปรียบเทียบกับไปในช่องทางที่เราคิดว่ามันสามารถจะผลักดันมันมีกลไก
อืม ครับ อ๋อ อืม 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 ครับ
นะครับที่จะทำให้มันเกิดประโยชน์โพดผลหรือว่ามัน effective ได้เนี่ย
อืม
เราน่าจะเลือกกลไกเช่นนี้ดีกว่านะครับเกิดการรวมตัวกันไปเดินหน้านะครับวันประชุมครม.และขอเข้าพบคุณประยุทธ์ผมคิดว่าไม่ไม่ไม่น่าจะแบบมีคล้ายๆกับประโยชน์ในการช่วยคลี่คลายปัญหาที่แท้จริง
อืม ครับ อืม และถ้าคุยกันแล้วก็คงจะคุยกันคนละภาษาด้วยซ้ำนะฮะอาจารย์
ครับอืม
<laughs> ครับกว่าจะเข้าใจกันก็คงอาจจะสุดท้ายอาจจะเป็นอย่างที่อาจารย์ว่าก็คือกลายเป็นประเด็นที่อาจจะไม่ได้สอดคล้องกับเป้าหมายที่จะไปคุยด้วยซ้ำเหมือนกันแต่ว่า
อืม ครับ
ข้อข้อหาต่างๆเหล่านี้มันก็จะออกมาอยู่เรื่อยๆอาจารย์ยุยุยงปลุกปั่นให้ประชาติให้ประเทศชาติเกิดความไม่สงบสุขนะฮะมีการชักศึกเข้าบ้าน
อืม
รับจ้างใครมาเคลื่อนไหวหรือเปล่านะฮะอะไรต่างๆเหล่านี้ออกมากล่าวหากับทุกกลุ่มที่ออกมาต่อต้านหรือแสดงความคิดเห็นต่างจากรัฐบาลกลุ่มของนักวิชาการคงจะไม่ถูกข้อกล่าวหานั้นนะฮะอาจารย์
ครับ ครับเราไม่เคยถูกข้อกล่าวหาทำนองนั้นนะฮะไม่เคย
ครับ
ยังไม่เคย
แม้แต่ประชาชน
มันก็เลยเป็นสิ่งที่เราไม่ได้กังวลว่าจะจะคล้ายๆกับว่าเออจะถูกกล่าวหาหรือว่าถูกเรียกตัวไปดำเนินคดีอะไรเพราะอย่างที่ว่าคือหนึ่งนะฮะไอ้สิ่งที่เราทำนั้นมันมันเป็นพื้นฐานที่บริสุทธิ์มากแล้วมันก็หรือสุจริตมากแล้วมันก็เป็นครรลองโดยทั่วไปครับ
อืม อืม อืม
กับวันที่สองเนี่ยจะถูกเรียกเราก็คิดว่าไม่น่าจะใช่อีกเนื่องจากว่าเราก็ไม่ได้ทำผิดกฎหมายอะไรใช่ไหมฮะเนื่องจากว่าการเอ่อหนังสือเข้าไปนะฮะยื่นหรือว่าหารือกับเจ้าหน้าที่ ยู เอ็น ที่มีบทบาทหน้าที่เกี่ยวข้องโดยตรงก็เป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้แล้วก็ไม่โดยเฉพาะยิ่งโอเคนี่ไม่ใช่แปลว่าเรายอมรับมาตราสี่สิบสี่หรือว่าคำสั่งคสชนะครับแต่หมายความว่าตัวของมาตราสี่สิบสี่หรือคำสั่งคสชเองก็ไม่ได้ห้ามในส่วนนี้เอาไว้ครับ
อืม อาจารย์อย่างการออกมาเคลื่อนไหวแบบนี้ของนักวิชาการนี่ก็ เลยขีดที่จะต้องกลัวกับการต้องถูกไปปรับทัศนคติกันกันแล้วใช่ไหมในกลุ่มนักวิชาการทั้งหลาย
ครับก็ผมเข้าใจว่าในกลุ่มนักวิชาการที่เราออกเข้ามานะฮะอยู่ในแนวหน้าจำนวนหลายคนในตอนนี้ครับเราก็คงไม่นะฮะเกรงว่าจะต้องถูกเรียกไปปรับทัศนคติแล้วนะครับกับอีกข้อคือว่าถ้าเกิดว่าเขาอยากจะ
อืม อืม ปรับ
หารือกับเราผมคิดว่าเราอาจจะเสนอแนวทางในการพบปะพูดคุยกันคือแทนที่จะไปให้ข้อมูลในค่ายทหารนะครับก็มานะฮะส่งทหารมาส่งคสชมาส่งรัฐบาลมานะครับแล้วก็เป็นเวทีสาธารณะ
อ่า อืม อืม ทำครั้งเดียวไปเลยอืม
นะครับมาแลกเปลี่ยนพูดคุยกันนะครับคือถ้าเกิดว่าอยากจะรับรู้ข้อมูลก็ไม่มีเหตุอันใดที่จะต้องไปรับรู้ข้อมูลในวงปิดหรือว่าในค่ายทหารนะครับ
อืม ใช่ครับ อืม
ถ้าเราจะยังประโยชน์ในเรื่องการแลกเปลี่ยนข้อมูลให้เป็นสาธารณะมันเกิดก็มาข้างนอกนะฮะเป็นพื้นที่กว้างๆนะครับที่มันสว่างนะฮะ
อืมอืมการเมืองในรัฐบาลจะมีผลต่อ ต่อมหาวิทยาลัยแล้วก็ ผลทำให้อาจารย์ทั้งหลายที่ร่วมกันออกมาเคลื่อนไหวนี่จะจะถูกดำเนินคดีหรือจะถูกลงโทษอะไรทางทางระเบียบของมหาวิทยาลัยต่างๆอะไรไหมอาจารย์หรือว่า
อันนี้ไม่มีครับ
ไม่มีนะฮะ
ครับนะฮะถ้าเกิดว่าเรื่องของวินัยมันไม่มีอยู่แล้วครับเพราะว่าไอ้สิ่งที่คือเดิมทีเนี่ยถ้าย้อนไปก่อนที่ยุคของคสชจะขึ้นมาถูกไหมครับ
ครับ
แล้วนักวิชาการสถาบันการศึกษาเนี่ยนะฮะมีบทบาทอย่างแข็งขันนะครับในกระบวนการเคลื่อนไหวทางสังคมการเมืองที่ผ่านมาใช่ไหมครับตั้งแต่ปลายโอ้ตั้งแต่เรามีใช่ไหมฮะ
อืม ใช่ฮะ
ตั้งแต่หกตุลาสิบสี่ตุลา หนึ่งหก แล้วก็การขยายตัวตั้งแต่ปลายทศวรรษสองสิบนะกลางทศวรรษสามสิบนี่แบบเข้มข้นมากเกิดกระบวนการประชาชนนะนักวิชาการเข้าไปคลุกคลีกับชาวบ้านกลายเป็นเนื้อเดียวกันในการขับเคลื่อนในสิ่งต่างๆมากมายเต็มไปหมดเลยฮะ
อืม อืม
ไอสิ่งที่เราทำวันนี้อาจจะเป็นเพียงแค่ส่วนเสี้ยวสิ่งที่เราเคยทำมาเมื่อประมาณทศวรรษสองทศวรรษที่แล้วได้ซ้ำไป
ใช่ครับ อืม
เพียงแต่ว่าอย่างที่บอกฮะมันถูกปิดกั้นไม่ให้เคลื่อนไหวนะครับภายใต้สภาวะการเฉพาะรวมไปถึงกฎหมายพิเศษเท่านั้นเองแต่ในแง่ที่ว่าบทบาทในทางสร้างสรรค์และมีต่อสาธารณะนะฮะของนักวิชาการเนี่ยเราทำมาอย่างต่อเนื่องครับอันนี้ไม่ใช่เป็นสิ่งที่
อืม ครับ
ประหลาดหรือว่าผิดเพี้ยนไปจากเดิมแต่อย่างใด
อืมครับอาจารย์ครับขอบพระคุณมากเลยที่ร่วมรายการครับอาจารย์ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ ครับยินดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับอาจารย์ฮะก็อาจารย์อนุสรณ์อุณโณนะฮะคณบดีคณะสังคมวิทยาและมนุษยวิทยาของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รวมทั้งเป็นแกนนำหรือว่าเป็นตัวแทนของกลุ่มเครือข่ายนักวิชาการเพื่อสิทธิมนุษยชนในการที่จะ ออกมาแก้ปัญหาและก็ช่วยเหลือปกป้องคุ้มครองสิทธิมนุษยชนของคนไทยที่ถูกละเมิดอย่างรุนแรงที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของการเมืองไทยณเวลานี้นะครับเอาละครับนี่คือทั้งหมดของรายการเสียงไทยเพื่อเสรีภาพของคนไทยขอบพระคุณที่ติดตามรับชมนะครับกลับมาคุยกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ